ไปไหม กลับบ้านกัน เดี๋ยวจะมืดไปลุกลุก
เฮ้ย มาได้ไงวะ
อ้าว มึงนั่งทำไมเนี่ย มึงรีบกลับบ้านไม่ใช่เหรอ ไม่ตอบกูอีก
เอ้าไปไหนนะวะ ทำไงดีวะเนี่ย หิวน้ำ ต้องหิวน้ำ อืม ใช่ แต่อยู่คนเดียวไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวคนอื่นสงสัย อีอ้อม อีอ้อมต้องหิวด้วย ใช่ อีอ้อมหิวน้ำ
อ้อม เดี๋ยวฉันไปซื้อน้ำเป็นเพื่อนแกก็ได้นะ
เออ นี่กูหิวน้ำเหรอ
ไป
เร็วดิ
เออเออเออไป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 
กูว่าอียมป่วยอะ
พี่ครับเอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งครับ
โอ้ยนางยม นั่นมันสุดเขตนี่หว่า หรือว่าที่มึงลากกูมาซื้อน้ำก็เพราะว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยไป พี่คะ ซื้อน้ำหน่อยค่ะ
นี่มึงตะโกนทำไมเนี่ย
ไม่ได้ตะโกน
นางยม มึงทำการแสดงอยู่ มึงกำลังทำการแสดงอยู่กูรู้อย่ามา อย่าให้เขาหันมาสนใจว่างั้น
เฮ้ย ปกติอะเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะ
ไม่ใช่ละ
เอาอะไรดีคะ
มีพันสตรอเบอรี่ไหมคะ
ปกติเด็กจับเลี้ยง วันนี้อยากจะพันสตรอเบอรี่ทำไมเนี่ย
ไม่ใช่นะ ปกติอ่ะ ฉันอ่ะก็กินแต่พันสตรอเบอรี่อยู่แล้ว แกอ่ะไม่รู้อะไร
หลา
จริง
แต่สุดเขตมันไปแล้วนะ
ไหน เอ้ามาบอกคุณทำไมอ่ะ พี่สตรอเบอรี่ไม่เอาละ
เอางั้นเอาอะไรดีคะ
จับเลี้ยงก็ได้